อย่าให้รสนิยมหรือความชอบส่วนตัวไปทำร้ายใคร
ปุ๊บปั๊บตื่นเช้ามาเปลี่ยนความคิดเลยมั่นเลยรักตัวเองที่เป็นแบบนี้เลยไม่ใช่นะ
อืม มาฟังเราสิกับอะไรนะ Podcast
อะไรง่ะซีซั่น2 EP 22
Beauty Standard ทำร้ายทุกคน
จริงค่ะและสิ่งที่โดนทำร้ายมากที่สุดก็คือกระเป๋าตังค์ของดิฉันเองเพราะอะไรเพราะอยากสวยแล้วความสวยต้องใช้เงิน
เอาจริงๆ ในสังคมต่อให้เราบอกว่าหน้าที่สวยคือหน้าที่ถูกใจอะ
อืม
แต่ว่าคำถามต่อมามันคือถูกใจใครเว้ย เพราะว่าจริงๆมันก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะว่าสุดท้ายแล้วแบบไหนคือถึงนับว่าสวย
อืม มันมีมาตรฐานที่เอาไว้วัดใบหน้าที่สมส่วนอยู่แล้วมันก็มีวิจัยด้วยคือมีการทดลองเอาเด็กทารกเนี่ยมาจ้องมองใบหน้าที่สมส่วนกับใบหน้าที่ไม่สมส่วนผลออกมาเป็นว่าทารกจ้องมองใบหน้าที่สมส่วนมากแบบได้นานกว่า
นานกว่า
อืม
ก็คือสนใจแบบว่าโฟกัสอยู่ที่ใบหน้าที่สมส่วนมากกว่าไม่สมส่วน
ใช่ ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็น fact เลยว่ามนุษย์อะเรียนรู้เรื่องใบหน้าได้ตั้งแต่ยังเป็นทารก
อืม
แต่ว่า
อืมพอโตขึ้นมาเราก็เริ่มรับรู้แล้วก็รู้จักคำว่าความสวยความงาม
เรียนรู้ใบหน้าได้ตั้งแต่ทารกแหละ แต่ว่าเพิ่งมาใส่ความหมายว่าใบหน้าแบบไหนคือสวยงามได้ตอน่โต
คือใช
ในช่วงเวลานั้นนะถ้าเป็นก่อนศตวรรษที่ 20อะเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือรูปปั้นอะ
อืม
จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีความอวบ
อ่า
ความมีน้ำมีนวลเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยเขามองว่าเอ้ยอะไรแบบนี้มันสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์มีแต่คนรวยเท่านั้นที่จะได้กินแป้ง
อืม อืมแต่ว่าตั้งแต่ศตวรรษที่ 20 เป็นต้นมาเนี่ยภาพวาดหรือสื่อต่างๆก็เริ่มเปลี่ยนมาใช้นางแบบหรือต้นรูปแบบในการนำเสนอเป็นแบบว่าเฮ้ยเอวคอดผอมบางขายาวแล้วสิ่งนั้นเนี่ยก็กลายเป็นเหมือนกับเริ่มเป็นการเซตความนิยมแบบเนี้ยมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน
ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าพูดมาเนี่ยสื่อมีผลมากๆกับมาตรฐานความงามหรือว่า
อืม
beauty standard เว้ย
ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีความงามที่หลากหลายมากขึ้น เราจะไม่ได้เห็นแค่คนที่ขาวผอมเท่านั้นแหละที่จะได้รับแสง
อืม
แต่ว่าคนที่แบบอ้วน
อืม
หรือคนที่แบบผิวคล้ำหน้าเข้ม เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นเพศไหนหรือมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนก็สามารถที่จะได้รับความนิยมได้เหมือนกัน
อืม แต่ว่า
แต่ว่าต่อให้มาตรฐานความงามมันจะดูเปิดกว้างขึ้นมากแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วอะความเปิดกว้างนั้นอะมันก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่าลำดับชนชั้นอยู่ดี
ยกตัวอย่างง่ายๆอะเพราะว่ามี
อืม
insight ในการเป็นคนอ้วนอย่างการบอกว่าเป็นคนอ้วนเนี่ยคนต่อให้บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้สังคมอะยอมรับว่าคนอ้วนมีความงาม
อืม อืม
แต่ว่าคนอ้วนที่จะถูกยอมรับก็ต้องเป็นอ้วนแบบว่าอ้วนมั่นใจ
อ่า
อ้วนเซ็กซี่หรือแม้ก็เป็นทรงอ้วนน่ารักคิคุอย่างน้อยที่สุดก็คือหุ่นสัดส่วนต้องมีความโค้งเว้าต้องเป็นหุ่นแบบนาฬิกาทรายอ่ะคือแกแบบว่าอ้วนได้แกไม่ต้องเอวบางก็ได้แต่ว่าแกต้องมี
อ่าอืมอืมอืม
curve
แต่แบบเดี๋ยวนี้แบบเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าแบรนด์เสื้อผ้าเขาจะเริ่มเปิดไซส์ได้กว้างมากขึ้นแบรนด์เสื้อผ้าแบบออนไลน์ต่างๆใน
อ่ะ
IG อะไรเงี้ยเมื่อก่อนเราจะเห็นได้ว่าแบบมากสุดก็แบบ S M L
XL อะ
เออ XL แค่4ไซส์หลังจากนั้นมันก็มีเริ่มแบบขยายไซส์มากขึ้นเพื่อรองรับ
อ่า
body type ที่หลากหลายกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายเนาะ
ก็เลยต้องหานางแบบที่เป็นสำหรับ
plus ทุกๆไซส์ที่เขาเปิดขึ้นมาแล้วเวลาที่เขาคัดเลือกนางแบบ
ค่ะ อ่ะ
plus size มาเขาทำไมคะ
เราก็จะเห็นว่าสุดท้ายแล้วนางแบบที่มาสวมใส่เสื้อผ้า plus size ของแบรนด์เนี่ยส่วนมากจะเป็น plus size แซบ
อืม
อืม plus size นาฬิกาทราย plus size ที่โอเคคุณใส่ใช้
อื ม
4XL ก็จริงแต่ว่าเอวคุณห้ามเกิน40 อืม
เป็น feel แบบว่ามันก็ยังมีเกณฑ์มีอะไรของมันอยู่ ซึ่งภาพเหล่านี้เวลาที่มันถูกนำเสนอออกมาในบนสื่อออนไลน์มากๆอ่ะมันก็กลายเป็นภาพจำเหมือนกันเนอะว่าแบบเออถ้าเกิดแกเป็นสาว plus size อ่ะแกต้องมั่นใจนะแกต้องแบบ
อืม
ต้องเฉี่ยวอ่ะต้องแซบต้องเสียต้องดูแลตัวเองต้องมีความว่าแบบ มีความมั่นใจในตัวเองอ่ะถึงจะได้รับการยอมรับในสังคม
เออ อืมแต่ว่าก็ต้องเติม not all นิดนึง
ใช่เพราะว่าจริงๆเราพูดเป็นภาพใหญ่เฉย
ซึ่งจริงๆแล้วแต่ละคนแต่ละสังคมก็มีมาตรฐานแตกต่างกันไปเว้ย
ๆอืม ใช่
เข้าใจว่าหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยก็แกอ้วนอ่ะเอ้ยแต่มันเดี๋ยวนี้มันก็ได้รับการยอมรับมันก็มีมาตรฐานสำหรับคนอ้วนแล้วนี่เออแต่สำหรับเราที่เป็น
อืม
plus size และไม่ใช่เป็นหุ่นนาฬิกาทราย
อืม
เออเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนกำลังบอกเราว่าเฮ้ยถ้าแกอ้วนแกก็พยายามหน่อยนะ
อืมก็จะเหนื่อยกว่าคนอื่นหน่อยนึงคืออย่างน้อยๆอ่ะแกก็ต้องมี
อืม
inner ที่มั่นใจนะต้องแต่งตัวเก่งดิ
จะเหนียมไม่ได้
จะเหนียมไม่ได้อีกกรณีหนึ่งก็คือหน้าตาไม่ตรงตาม beauty standard
อืม
ก็คือจะเป็นหน้าตาที่เป็นแนวที่แบบไม่คุ้นชินในสังคมอ่ะแต่ถ้าเป็นแนวที่แบบไม่ค่อยเจอไม่ได้พบเจอบ่อยๆในสังคมแต่แบบว่าได้รับความนิยม
อ่ะ
ก็จะอยู่ปัดไปอยู่ใน type หน้าเก๋แต่ถ้าหน้าตาไม่คุ้นชินแล้วไม่ได้รับความนิยมอีก
อืม อืม
ก็จะกลายเป็น feel หน้าแปลก
พูดเพื่อจะให้เห็นว่ามันมีลำดับชั้นเว้ยคือในหมวดหมู่ของคนหน้าไม่คุ้นชิน
เออเออเออ
มันสามารถแบ่งเป็นหน้าเก๋ที่ดูเป็นอะไรที่บวกมากๆบวกที่หมายถึงว่าแง่บวก
อืม
<laughs> ไม่ใช่แบบบวก
positive positive thing เออเออ
แบบ <laughs> เออกับเป็นกลายเป็นเรื่องหน้าแปลกประหลาด เออที่กลายเป็นแง่ลบไปได้เลยอะซึ่งก็เห็นไหมว่าจริงๆแล้วแม้แต่หน้าเก๋อะมันยังมีมาตรฐานหรือมี
อืม
standard ของมันเลยอะแบบยกตัวอย่างในไทยก็คือถ้าจะเป็นหน้าเก๋ตาม
อืมอืม
standard คนไทยมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยคุณจะต้องแบบว่าเอ้ยเฉี่ยวพูดมาถึงตรงนี้เริ่มสงสัยแล้วนะว่าคนไทยเป็นอะไรกับความเฉี่ยวมาก <laughs> เอออ้วนก็ต้องเฉี่ยวเก๋ก็ต้องเฉี่ยวเออหรือแม่ก็แบบทำหน้านิ่งแล้วรอด
อืม นั่นสิ อืม อ่าก็คือพูดให้เห็นภาพชัดๆเลยละกันว่าคนทรงหน้าเก๋ที่ในสังคมไทยจะยอมรับเนี่ยว่าเนี่ยอย่างเงี้ยหน้าเก๋คือพวกหมวยอินเตอร์
อืม
ยกตัวอย่างก็คือ คุณออกแบบ
อืม
อะคุณหลิน มชณตคุณต้าเหนิงอะประมาณนี้ที่จะเป็น feel แบบหน้าเก๋ที่สังคมไทยยอมรับว่าเก๋เลิศเชิด
เอ้ย ซึ่งนอกจากความหน้าเก๋อะก็จะเห็นว่าตัวอย่างที่เรายกมาต้องมีความหุ่นดีด้วย
ใช่
เออเพราะว่าจริงๆ ที่เธอพูดถึงแบบเกือบทุกคนที่เธอพูดถึงก็คือเขาก็จะมีการทำงานใน
อืม
part ของการเป็นนางแบบด้วยอะก็เลยต้องหุ่นดีซึ่งอันเนี้ยมันก็กลายเป็นว่าเอ้ยแล้วถ้าสมมติว่าเราอ้วน
อ่าใช่ใช่ อืม
แต่เราหน้าเก๋ก็คือจะได้รับความนิยมไม่เท่าหรอเออมันก็แบบคือพูดอย่างนี้ก่อนว่า
อ่า
beauty standard หรือมาตรฐานความงามอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบว่าพออ้วนปุ๊บปัดไปอยู่มาตรฐานของคนอ้วนเลยอ่ะมันมีมาตรฐานหลายๆอย่างซ้อนทับกันอยู่อ่ะเออเออมัน
เออมัน complex อืมอืมอืม แบบว่ามีหลายอย่างที่ต้องเอามาวัดกันเป็นผ่านเป็นด่านๆไป
อืม
ถึงได้แบบว่ามีเรื่องของ EP ที่แล้วแล้วที่เราเคยพูดไงว่าอุ้ยหน้าสวยจังแต่ไปลดหุ่นหน่อยน่าจะสวยกว่านี้นะ
อ่า
นึกออกปะมันเลยมีคำแบบนั้นเกิดขึ้นมา
อะไรแบบนั้น อืมหรือว่า
ถ้าจะเป็นแนวแบบว่าสายฝอสายฝอเนี่ยเขาก็จะมีลุคของเขาที่ชัดเจนเลยว่าการแต่งหน้าเนี่ยต้องอย่างนี้ต้องกรีดตาคมๆต้องเป็น feel แบบ smoky เล็กน้อยปากต้อง nude shading ต้องชัดเพื่อให้เห็นโครงหน้าชัดๆอะไรเงี้ยผิวต้องแบบมีความ sunburn สีน้ำผึ้ง
เออคือกลายเป็นว่ามันเป็นการเซตมาตรฐานหรือว่าถ้าเป็นแบบจีนหน้าก็ต้องหน้าขาวหน้าเล็กต้องตะมุตะมิปากนิดจมูกหน่อยต้องแบบโอเคแกก็ต้องดูแบบว่าน่ารักไปแบบทรงน่ารักคิคุไปเลยอะไรอย่างนี้
อืม ตุ๊กตา แต่ถ้าแกหน้าจีนแบบไม่ตรง standard <laughs> ก็จะกลายเป็นแบบไอ้เจ๊กคนนั้นไอ้หมวยคนนั้น
<laughs> อะมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันสะท้อนให้เห็นอะว่าสุดท้ายถ้าคุณไม่ตรงตาม
มันแฝงเออเออเออ
standard อะสิ่งที่คุณจะได้รับมันคือ นอกจากว่าในกรณี ต่ำสุดก็คืออาจจะไม่ได้รับความสนใจเท่าคนที่ตรง standard คุณอาจจะพ่วงแพ็กเกจคำเหยียด
อืม
มาด้วย
อืมคือพูดมาเนี่ยเราพูดถึงแต่คนที่ยังไม่ตรง standard ใช่ไหมแต่เราจะมาพูดถึง
อ่ะก็
คนที่ตรง standard บ้างเพราะว่าขนาดคนที่อยู่ใน standard แล้วอะ ใน standard ก็ยังมีลำดับขั้นเหมือนกัน ยังมี standard ซ้อน standard ไปอีกคือมันจะมีคนที่เขาสวยมากๆแบบหายใจก็สวยอะนึกออกปะไม่ต้องทำอะไรเลยคืออยู่เฉยๆก็สวยเออแบบงงๆสวย
ตื่นมาก็สวยแล้ว
ด้วยโครงหน้าใด
เออตื่นมาแบบตื่นมาไม่ทำอะไรอะ
ๆอืม
ตื่นมาแค่ปาก
น้ำลายนิดนึง
<laughs> น้ำลายที่เลอะแก้มก็สวยแล้วเออกับคนที่ต้องแต่งหน้าแต่งตัวหน่อยตื่นมาอาจจะเฉยๆแต่ว่าพออาบน้ำแต่งตัวอะใดๆ makeup routine อะไรก็ค่อยเด่นขึ้นมา
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
อืม
แบบหลังเนี่ยเขาจะเรียกว่า semi beauty อ่ะยกตัวอย่างชัดๆเช่นแบบว่าเว็บตูนเรื่องดังๆที่เพิ่งทำเป็นซีรีส์ไป
ความลับของนางฟ้า
ความลับนางฟ้า อืมว่าแบบเอ้ยเป็นแนวแบบว่าสวยแบบกลางๆหรืออาจจะหน้าตาธรรมดาไปเลยในแบบว่าตอนที่ยังไม่แต่งอะไรเงี้ยแต่พอแบบว่าเริ่มแต่งหน้าแต่งตัวขึ้นมาเปลี่ยนเป็นคนละคน
อืม อืมอืม อืม
อืมสวยขึ้นมาเลยตรง standard ขึ้นมาเลยได้รับคำชมขึ้นมาเลย
เออหรือว่าในแบบว่าพวกแบบหนังฮอลลีวูดเอาจริงๆหนังชองโรแมนติก
อ่า
comedy ส่วนใหญ่
ที่มันจะมีการ transformation ของนางเอกอ่ะ
อ่ะที่เป็นเนิร์ดผู้หญิงเนิร์ดใส่แว่นรวบผมผมตรงแค่
เออ Princess Diary
พาไปถอดแว่นใส่คอนแทค
Mean Girl เออ
เออ makeup ผมลอน ก็สวย
สวยเลย
อันเนี้ยคือเคสของ semi beauty
ใช่
จริงๆมันปฏิเสธไม่ได้เว้ยว่าทุกคนอยากได้รับคำชม คือต่อให้จะบอกว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่ไม่แคร์ใครไม่ได้แบบสนใจสังคมหรือคนอื่นขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าก็ต้องบอกว่าคำชมมันคือสิ่งที่พูดดีๆ ถ้ามันเป็นคำชมจริงๆอะ เวลามีใครพูดดีๆมันก็ดีอยู่แล้วอะ
อืม อืม
อืม
คือเวลาเราแต่งหน้าแต่งตัวมาแล้วได้รับคำชมเยอะๆเราจะรู้สึกมั่นใจขึ้นไปโดยปริยายเว้ยเช่นแบบเฮ้ยวันนี้แต่งหน้ามาแล้วคนทักมากว่าแบบอุ้ยสวยอะวันนี้แต่งหน้าสวยมากไปทำอะไรมาหรือเปล่าเราก็จะจำแล้วว่าเฮ้ย
เออ
makeup routine วันนี้ที่เราใช้เราใช้อะไรไปบ้างแล้วก็เราก็จะแต่งแบบนั้นมาทุกวันเพราะว่าเรารู้สึกมั่นใจในการแต่งลุคนั้นเพราะแต่งแล้วโดนชมว่าสวย
อันเนี้ยเราไปเจอคอนเทนต์หนึ่งใน TikTok มา
อ่า
อ่ะเขาอ่ะเป็นคนที่บอกเลยว่าตัวเองอ่ะอยู่ในประเภทของ semi beauty
อืม
เออก็คือเป็นคนที่พอแต่งหน้าแต่งตัวแล้วจะได้รับคำชมเว้ย
อืมอืม
เออแล้วก็ถ้าไม่แต่งเนี่ยก็จะกลายเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งก็อาจจะไม่ได้แบบว่าได้แสงหรือว่าโดนคำชมอะไรขนาดนั้น
อืม
มันเลยทำให้เหมือนว่าทุกวันเนี้ยเขารู้ว่าจะต้องไปเจอคนต้องออกจากบ้าน เขาก็ต้องใช้เวลากับการแต่งหน้าแต่งตัวเพื่อที่จะรู้สึกว่าตัวเองมั่นใจ
อืม อืมอืม
ถ้าวันไหนไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปข้างนอก
เพราะฉะนั้นแบบว่าแทนที่แบบว่า ไปทำงานจะแบบสามารถตื่น8 โมงก็ได้แต่ก็ต้องแบบขยับมาตื่นสักแบบ6:30หรือ7 โมงเพื่อที่จะต้องแต่งหน้า
อ่ะเออ
แต่งตัวให้พร้อมที่จะออกมาพบเจอผู้คน
เออเออใช่แต่ว่าคนแต่งหน้ามันใช้เวลานาน
เออเออมัน feel นั้น มันใช้เวลานานจริงๆค่ะ <laughs> เราพยายามแต่งเร็วแล้วมันใช้เวลาจริง
มันเลยทำให้เหมือนว่าเอ้ยกลายเป็นว่ามันเซต ไว้ในหัวแล้วว่าเฮ้ยฉันต้องแต่งหน้าแต่งตัวฉันถึงจะได้รับการยอมรับเขาก็เลยกลายเป็น ทำให้คนบางคนเนี่ยไม่มั่นใจในตัวเอง
ๆอืมอืมอืม
ไปเลยว่าแบบถ้าไม่แต่งหน้าแต่งตัวไม่อยากเจอใครอ่ะมันเลยแบบเกิดเป็นมุกที่เราอาจจะขำๆกันในแบบออนไลน์ว่าแบบ
โซเชียล
เออทำไมแต่งหน้าแต่งตัวไม่เคยเจอใครเลยพอไม่แต่งหน้าทีบังเอิญเจอคนรู้จักซะงั้นอันนี้มันก็สะท้อนการมี
เออ
beauty standard อะพอคุณแบบเซตมาตรฐานไปแล้วว่าความงามมันต้องมีมาตรฐานเนี่ย
อืม
มันทำให้มนุษย์มันต้องพยายามให้อยู่ในมาตรฐานอะ
อืมอีกตัวอย่างหนึ่งเราก็ไปเจอคลิป TikTok มาเหมือนกัน ที่เนเน่ไปออกรายการซานิแล้วเขาพูดว่า
อืม
เวลาเราหน้าบวม ตื่นเช้ามาหน้าบวมอะไรเงี้ยคนไทยก็ตบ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  <laughs> คนไทยเฉดเฉดเฉดตบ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 อะไรเงี้ยของจีนคือเอาหนังยางมารัดหู
เออเออหรือไม่ก็เฉดเอาใช่ไหม contour เออ เออ
หนังยางมัดแกงอะค่ะมารัดหู
แกเห็นป่าวว่าแบบขนาดคนที่เขาเป็นดาราแล้วเขาสวยตาม beauty standard ขนาดนั้นอ่ะ
เออ
ยังต้องมีความว่าแบบต้อง preparing ตัวเองก่อนที่จะออกมาเจอสื่อเพราะว่า เพื่อความสวยที่ <laughs> มากขึ้นอีกอะไรเงี้ย
มันก็เลยกลายเป็นว่าสำหรับเราเรามองว่ามันเป็นความเจ็บปวดนะ
อืม
จาก beauty standard มันเป็นความเจ็บปวดแบบไม่คือตัวอย่างที่เรายกมามันก็อาจจะแบบมีแค่ไม่กี่กลุ่มมันแบบเรายกมาแค่เรื่องคนอ้วนเนาะเรื่องของการหน้าเก๋หรือว่าเรื่องของคนที่
อืม อืม
semi beauty หรือคนที่สวยอยู่แล้วก็ต้องสวยขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วในพอพูดคำว่า
อืม
beauty หรือความงามอะมันมีมากกว่านั้นแล้วเราเออมันแบบมันเยอะมากๆแล้วก็กลายเป็นว่าแบบไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างไหนอะทุกคนที่ อยู่ในสังคมอ่ะมันก็ต้องพยายามเพื่อให้ตรงตามมาตรฐานอะไรสักอย่างแล้วสุดท้ายมันก็กลับมาทำร้ายตัวเขาเองอ่ะ
อืม อย่างการประกวดนางงามเนี่ย The Face หรือการประกวดใดๆต่างๆที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Beauty อ่ะคุณอยู่ในมาตรฐานแล้วนะอยู่ใน Beauty Standard แล้วสวยหุ่นดีผิวขาว
อืม
แต่จะเป็นแบบว่าแค่นั้นก็ไม่ได้อีกเพราะว่าแต่ละเวทีเนี่ยเขาก็จะมีสิ่งที่เขามองหามีความสวยตามมาตรฐานในแบบที่เขาเซตไว้แล้วว่าเขาอยากได้แบบเนี้ย
อืม ไม่งั้นมันก็ไม่เกิด Real Size Beauty ขึ้นมาหรอกแม้แต่คนที่ได้เข้าเวทีนางงามไปแล้วสุดท้ายก็ดันมาโดนแบบ
เออเออเออโดนจัดฉ่ำ
สื่อ เออเออโดนสังคมมาพูดว่าเฮ้ย ก็ถ้าเป็นคนธรรมดาก็โอเคนะแบบอันนี้ก็สวยดีแต่ว่าอยู่ในเวทีนางงามอันนี้มันอวบไปหรือเปล่า
มันจะมาเป็นแบบนี้ได้ไงเออ
เออ
หรือถ้าเป็นคนผอมอะคำว่าผอมเนี่ยมันดูอยู่ใน beauty standard ใช่ไหม
เออเออ
แต่จะมาผอมแห้งไม่ได้นะผิด
อืม
ต้องเป็นผอมแบบถ้าผอมแห้งก็จะโดนพูดแล้วว่ากินข้าวเยอะๆหน่อยกินอีกได้ไหม
เออเอ้ยจะ
เออแบบว่าผอมเกินไปแล้วเนี่ยเหมือนไม้เสียบผีเลยเออ
เออ
แบบ คือ <laughs> นึกออกปะคือถ้าผอมอะก็ต้องเป็น feel ผอมแบบมีน้ำมีนวลมีกล้ามเนื้อบ้างไม่ใช่ผอมไปเลยอะไรเงี้ยต้องสุขภาพดีเท่านั้นใช่ไม่งั้นก็จะกลายเป็นล่ำนักกล้ามปะเนี่ยนักมวยเหรอยังจะต้องมีช่องของความผอมไปอีกนึกออกไหมแบบว่า
แต่อย่ากล้ามเนื้อเยอะเกินไป ชีวิตความงามมันก็ควรจะมีมาตรฐานไหมหลายๆอย่างมันก็มีมาตรฐานของมันเออแล้วทำไมความงามไม่อยากให้มีมาตรฐานขนาดนั้นเลยเหรอ
อื ม เออจะมาทำลายมันเพราะว่าตัวเองไม่อยู่ในมาตรฐานจะได้อยู่สบายแล้วสิอย่างนี้เหรอ
อ่ะ อ่ะขอยกตัวอย่างขอพูดถึงเลยละกันอย่างใหม่ดาวิกาที่แบบสำหรับเราคือคนที่สวยและหุ่นดีมากแต่กลายเป็นว่า
อืมอืม อืม อืม
ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยใหม่ดาวิกาแบบตัวเล็กมากใส่เสื้อหมาได้แบบรอดสุดยอดมากแต่ในอีกทางหนึ่งคนก็บอกว่าเกินไปเปล่าผอมเกินเวอร์โหอะไรต้องทำให้ตัวเองผอมขนาดนั้นเห็นไหมว่าแบบคนคนเดียวอะแต่สายตามันแบบสายตาคนมันหลากหลายอะ
เออ
มันทำให้แบบแล้วแค่ไหนเราถึงถูกใจแค่ไหนเราถึงจะอยู่ในทุกๆมาตรฐานของความงามอะเออมัน
อืมอืมอืม มันทำร้ายทุกคนจริงๆอ่ะ
ใช่มันไม่ใช่แค่ว่าแบบว่าคุณไม่ตรงตามมาตรฐานแล้วคุณจะไม่ได้แสงคุณจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าคุณจะใช้หน้าตาทำมาหากินไม่ได้แต่แบบหลายๆคนที่ไม่ตรงตามมาตรฐานเขาต้องเจอกับถ้อยคำที่ทำร้ายจิตใจเจอการเหยียดหรือว่าเจอการเลือกปฏิบัติแค่เพราะว่าเขาไม่ตรงตามมาตรฐานความงามอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่แบบสิ่งที่ดีอ่ะ
อืม อืม
เออและทุกคนก็สามารถเจอเรื่องนี้ได้แค่เพราะว่าสังคมมันเซตมาตรฐานความงามขึ้นมา
อืม ใช่แต่ว่า EP นี้เราก็ไม่ได้จะมาแบบว่าชี้ว่าแบบ
ใครถูกใครผิดหรือว่าแบบเอ้ยใครดีใครไม่ดีอะไรเพราะว่าเออคือเข้าใจว่าเรื่องความงามเรื่องความสวยเรื่องความหล่อความใดๆมันคือเป็นเรื่องของรสนิยมส่วนตัวความชอบส่วนบุคคลมัน personal มากๆอย่าให้รสนิยมหรือความชอบส่วนตัวไปทำร้ายใคร
อืม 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 แม้กระทั่งตัวเองด้วย
เถอะ และตัวเอง
ใช่คือเราแค่อยากจะมาแชร์ว่าในสังคมอ่ะ มันมีสิ่งนี้อยู่ซึ่งเราก็เชื่อว่าทุกๆทุกๆคนอ่ะรู้แหละแต่ทุกคนทุกคนอาจจะยังไม่เห็นความ toxic
ของมัน
คือ beauty standard มีเพื่อให้ healthy กับตัวเองได้นะเพื่อให้เราพัฒนาตัวเองให้รู้สึกพอใจกับตัวเองมากขึ้นได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบทำให้ตัวเองอย่างที่เธอบอกอะว่าแบบว่าทำร้ายทั้งความรู้สึกตัวเองแล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นๆที่เขาอาจจะไม่ได้อยู่ตาม
อืม อืม
standard หรืออาจจะอยู่ตาม standard แต่ว่ามีคนอื่นที่
อืม
ใครที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้นะอยากอ่าน
แล้วก็เราไม่ได้จะบอกว่าเฮ้ย beauty standard ต้องหายไปมาตรฐานความงามไม่ควรมีเลยหรือว่าควรมีเท่าไหร่หรืออะไรยังไงอะเพราะว่าก็เอาจริงๆการที่คนสองคนมานั่งอัดคลิปพูดอะมันไม่สามารถ
<laughs>
เปลี่ยนแปลงสังคมในภาพกว้างได้ขนาดนั้นอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราเลือกที่จะพูดแบบที่เธอบอกให้รู้ว่าจริงๆแล้ว
ใช่ใช่ใช่
สำหรับใครที่ไม่ได้โดน beauty standard ทำร้ายก็ดีใจด้วยแต่สำหรับใครที่กำลังโดนทำร้ายอยู่เราอยากเป็นกำลังใจให้เว้ยคือเราไม่อยากจะพูดว่าเฮ้ยแกอย่าปล่อยให้มันมาทำร้ายตัวแกเองอยู่ว่าแกต้องแบบอยากให้คนอื่นมาเป็นตัวแบบเซตมาตรฐานความงามของแกดีวะเพราะมันเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าแม้แต่
อืม มันยากจริงๆ
เราเองหรือว่าเธอหรือว่าหลายๆคนต่อให้รู้ว่าการไม่สนใจเสียงของคนอื่นมันทำให้
อืม อืม
healthy ต่อชีวิตแต่มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้โดยง่ายอะถ้าสมมติว่าคุณกำลังโดนมาตรฐานความงามกำลังทำร้ายคุณอยู่
อืม
ขอเป็นกำลังใจให้ว่าอย่างน้อยที่สุดคาดหวังว่าในสักวันหนึ่งมันอาจจะไม่ทำร้ายหรือว่าอาจจะหาวิธีจัดการแล้วก็อยู่กับมันให้ได้โดยที่มันทำร้ายตัวคุณเองแบบน้อยที่สุดเท่าที่มันจะทำร้ายได้
อืม น้อยที่สุด อืมไม่ให้เกิดเป็น depression เนาะเพราะว่ามันมีคนที่
ใช่
depress กับเรื่อง beauty standard จริงๆ อย่างขอยกตัวอย่างจากตัวเองแล้วกัน คือไม่ถึงขั้น depress หรอกแต่มันทำให้ self esteem ของเราอะต่ำมากๆ เพราะว่าตอนมัธยมอะเราเป็นคนที่หุ่นไม่ได้อยู่ใน beauty standard เป็นคนอวบๆอย่างเงี้ยเป็นแบบเนี้ยแล้วก็ชอบกินจากการเสพสื่อมากๆเข้าเราก็จะเห็นแล้วว่าคนที่เขาแบบ แต่งใจจะแต่งตัวแบบเนี้ยต้องหุ่นแบบนี้มันจะดูออกมาดูดีมากเลยสวยมากเลยแต่เราอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นมันทำให้เราแบบว่ามีความคิดในหัวว่าต้องแบบนี้แบบนี้ก่อนเราถึงจะทำแบบนี้แบบนี้ได้ทั้งที่ความจริงแล้วมันไม่เกี่ยวกันเลยเออมันไม่ใช่เรื่องที่มาเชื่อมโยงกันเลยถ้าเราอยากทำอะไรเราก็ทำได้กว่าที่เราจะก้าวข้ามความคิดแบบนั้นมาได้อะเราใช้เวลานะทุกคนเราไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บตื่นเช้ามาเปลี่ยนความคิดเลยมั่นเลยรักตัวเองที่เป็นแบบนี้เลยไม่ใช่นะกว่าเราจะมาแบบว่ารักตัวเองที่เราเป็นแบบนี้ได้อะเราค่อยๆ
มันไม่ใช่ อืม
ใช้เวลาค่อยๆ take time ในการแบบว่าพอใจกับ body type ของตัวเองที่แบบเฮ้ยเป็นคนขาใหญ่น่องใหญ่
อืม
อ้วน อะไรเงี้ย หน้าใหญ่อะไรเงี้ยคือแบบ ค่อยๆใช้เวลา take time หลายปีอะไม่ได้แบบว่าปุ๊บปั๊บได้เลย
อืม อืมก็ อยากให้ทุกคนถ้าใครที่กำลังอยู่ในแบบอยู่ในช่วงเวลาที่มันกำลังทำร้ายคุณอยู่ก็ให้เวลากับมันสักหน่อย
ใช่ใช่
แล้วก็ เอาจริงๆก็คือถ้าจะคาดหวังให้สุดท้ายมันไม่ทำร้ายเราเลยมันก็ยาก
ยากยากมากแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังว่าทำไมเราถึงแบบไม่มั่นใจสักทีทำไมมันถึงใช้เวลานานขนาดนี้ไม่เป็นไรทุกคน
เพราะว่าสุดท้ายแล้วหลายๆครั้งเวลาคนพูดถึงมาตรฐานความงามหรือ beauty standard เขาก็จะบอกว่าตอนที่เด็กเกิดมาเด็กไม่เคยเห็นหน้าตัวเองแล้วร้องไห้หรือรู้สึกว่าไม่พอใจตัวเองจนกระทั่งเริ่มเข้าสู่สังคมแล้วมีคนมาบอกว่าสิ่งที่เธอเป็นอ่ะมันคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือสิ่งที่ไม่ตรงตามมาตรฐานนั่นแหละ
และมีคนมาบอก อืม
เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับมนุษย์คนไหนที่ฟังอะไรงามมาจนถึงตอนนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
Beauty Standard ไม่ได้ทำลายฉัน แต่ฉันกำลังใช้ Beauty Standard ทำลายคนอื่นอยู่ก็
ทำร้ายคนอื่น
มีสติและ
Yes
ใจดีกับคนอื่นๆให้มากขึ้น
ใช่ แค่ใจดีขึ้นอีกสักนิดนึงมีสติขึ้นอีกสักนิดนึงมันจะทำให้คุณใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ toxic กับคนอื่นด้วย
ใช่ และการที่ใจดีขึ้นก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหจะมาหากล่าวหาว่าคุณใจร้ายเหลือเกินนะ
<laughs> ใช่หมายถึงแค่ว่าแบบ be kind ขึ้นนิดนึงจากที่แบบปกติใจดีอยู่แล้วก็ใจดีขึ้นอีก
เออ
แบบนั้นเฉย
อย่าคิดอะไรเป็นสีขาวสีดำเกิน
ๆประมาณนี้ครับเป็นกำลังใจทุกคนนะทุกคนเป็นกำลังใจพวกเราด้วยห้ามมาบูลลี่เด็ดขาด <laughs> ชี้